จากที่ทานตัวเอ่อดีบุญไปแล้วดีบุญผงไปแล้ว
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
อืมเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเราลองลองขึ้นตึกเอ่อสูงสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ก็ดีนี่
อือฮึ เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะขึ้นได้เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะ
<laughs> ขึ้นได้สบาย เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได
ตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
เออสบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะโอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ไม่ปวด ปวด ครับ
ก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะไปเดินขึ้นเขาคิชกูฏด้วย
อืมเออคิดจะกูดปีหน้า
โอ้โหเรียกได้ว่า คือขึ้นได้สบายมั่นใจมากๆ
เออ ปีปีที่แล้วมาเนี่ยไม่ได้ไปขึ้นเพราะว่าปวดปวดมาก
ค่ะ อืมค่ะ
เออ
ก็เห็นพี่แพรบอกว่าเอ่อประทับใจมากๆเนาะอยากให้เล่าความประทับใจตรงนี้นิดนึงอะค่ะ
ใจมาก ครับ คือคือ ยาผลิตภัณฑ์ดีบูลนี่ตอบโจทย์ได้ทุกทุกอย่างในประเภทข้อนะ
โอ้โหค่ะ
เออประเภทข้อเรื่องข้อเรื่อง เข่าอะไรเนี่ย ผมเคยทานมาหลายขนาดไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีก็ดีอยู่ แต่ว่าไม่เร็ว
ค่ะ
ไม่ทันใจ คือตัวนี้มันทันใจได้เลย
ค่ะ อ๋อ
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนคะ ปวดแบบลึกๆ
โอ้โหปวด
ปวดแบบ
ปวดแบบอยากจะทุบภูเขาจริงๆ
ประมาณเนาะเดินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับ ครับไม่ปวดแล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว
ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะอ่าโอเคค่ะตอนนี้ค่ะ
ครับครับครับ
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่า แต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็
ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ แล้วอาการปวดลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้ายินดีจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ผม ชื่ออุทัยบุญเศรษฐ์ครับ
พี่อุทัยเนาะเป็นคน
ครับเพน
จังหวัดอะไรคะ
นครราชสีมา
นครราชสีมา แต่ว่ามาเปิดอู่ที่
ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
อ่าลูกค้าอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ มีอาชีพอะไรคะ
อาชีพทำร้านปลายยาง
ทำร้านปะยางเนาะ
ครับ
ไม่ทราบว่าก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ พี่อุทัยมีอาการ ปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
ที่จริงก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อ หัวเข่าเนาะ
ตรง
ค่ะ
แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมาสามปีเนาะ
ครับ
ใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ทรมานมาก
เมื่อก่อนเห็นบอกว่าเดินขึ้นบันไดสูงๆก็ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
จะไปห้องน้ำห้องน้ำก็อยู่ไกลเนาะ
ค่ะ
ต้องขี่จักรยานไป
อ๋อ ค่ะ คือเดินไม่ได้ ปวดมาก
เออ ครับต้องขี่จักรยานไปเพราะว่าห้องน้ำอยู่ไกลทีนี้จักรยานมันล้ม
ค่ะ ค่ะ
หนักครั้งครั้ง อยู่ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ยกจักรยานก็จะไม่ขึ้นเพราะว่าขาไม่มีแรง
อ๋อค่ะ
เออ ครับพอขาไม่มีแรงคนเราก็ไม่มีกำลังแล้วกำลังแต่ช่วงแขนมันมีอยู่แต่ว่าขามันไปไม่ได้มันก็ทำงานลำบากเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วเห็นบอกว่าเอ่อเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่าจะเพิ่งผ่านะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหาผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สามซองซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมันไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
เออมันรู้เออเออ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองนะ
ค่ะ ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอ พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้
นะคะพี่อุทัยก็มา
ครับ
confirm นะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ
อ่า
ช่วยฟื้นฟูเกี่ยวกับอาการปวดอย่างเห็นได้ชัดมากๆถ้ามีคะแนนให้ดีบูลสักสิบคะแนนพี่อุทัยให้เท่าไหร่คะ
อ่า อ่า ครับ เอาสักสิบห้าไปเลยเนาะ
โอ้โห มีสิบให้สิบห้านะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะกับผลลัพธ์นี้เนาะ
ครับผมอ่า
ค่ะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับไขข้อปวดกระดูกปวดเข่านะคะ ให้ดีบูลดูแลคุณนะคะมั่นใจได้เลยเนาะว่า
อืม ครับ ครับมั่นใจเลยดีบุญดีแน่นอนตอบ
อืม นี่ค่ะ ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ
ตอบโจทย์ได้เลย
การันตีจากผู้ใช้จริงนะคะ
และแล้วก็ถามถามผมได้ด้วย
ถามพี่อุทัยได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะขอเบอร์โทรศัพท์เนาะมาถามพี่อุทัยได้เลย
ศูนย์แปดหก
โอ้โหเนี่ยค่ะใครที่ไม่มั่นใจโทรมาคุยกับพี่อุทัยได้เลยนะคะค่ะ
ศูนย์ ได้เลยครับ ครับอยาก
ก็เห็นพี่อุทัยอยากให้พี่อุทัยเหมือนประมาณที่พี่อุทัยพี่อุทัยพูดว่าดีใจมากที่ได้มาเจอตัวนี้อะค่ะ
ดีใจมาก เนี่ยมาเจอตัวนี้คิดว่าตัวนี้แหละที่จะพาร่างกายเราไปไหนมาไหนได้ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละ
ก็ อืมก็คือสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติเนาะ
ครับปกติเมื่อก่อนเคยคิดอยู่ว่าเอออะไรก็ไม่ใช่ของเราหรอก
ค่ะ
เมื่อเราไปไม่ได้อะไรก็ไม่ใช่ของเราหรอก
อืมค่ะ
จะเป็นภาพลวงตาอย่างเดียวที่เราทำได้มา
ค่ะ
เรามีอะไรเหมือนกันแต่เมื่อแขนขาเราดีกำลังเราดีของเรากลับคืนมาครับผม
ค่ะ อืมค่ะก็ประทับใจมากๆเลยเนาะโอเควันนี้นะคะพี่อุทัยบอกว่าก็จะเป็นการทานให้ดูจริง
อ่า ครับผมครับ
ๆ เลยนะคะ ว่าพี่อุทัยได้ทานจริงๆเนาะอ่ะให้พี่อุทัยแกะเลยนะคะแกะจากกล่องสดๆเลยนะคะ
ครับ จริง ครับ
ก็พี่อุทัยทานตัวแบบผงอยู่เนาะ
อยู่ผง
ค่ะ แบบผงอยู่ทานวันละเท่าไหร่คะพี่อุทัย
วันละซองครับ
วันละหนึ่งซองนะคะหลังอาหารเช้าเท่านั้นตามที่บุ๊กแนะนำเนาะค่ะ
ครับ หลังอาหารเช้า บางทีก็สายบ้างนะแล้ว
อ่าสายบ้าง
เออบางทีเช้าบ้าง
ค่ะ อ่านี่นะคะแกะออกมาเลยค่ะพี่อุทัยในหนึ่งในหนึ่งกล่องมีกี่ซองคะ
แล้วแต่งานครับ และ ห้าซองครับ
ห้าซองนะคะ
ครับ
โอเคนี่นะ พี่อุทัยนะคะ
ครับ
ทานแบบผงอยู่นะคะแบบผงหนึ่งกล่องมีห้าซองแบบนี้นะคะ
ครับครับ ครับ ครับ
อ่า พี่อุทัยจะชงแล้วนะคะ ทานจริงๆเนาะ
ครับ
ค่ะ ทานง่ายนะคะพี่อุทัยเนาะทานง่ายเนาะ
ครับง่ายไม่มีไม่มีไม่มีแบบว่าผมว่าอะไรเลย คล้ายๆร้านสปอนเซอร์
อา
ปิดกันนิ่ดเดียวครับ
ค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าที่บอกว่าเอ้ยจะทานค่ะโอเคนะคะพี่อุทัยจะคนแล้วนะคะนะคะพี่อุทัย
อ่า
confirm ว่ากินจริงเห็นผลจริงๆนะคะก็ชงทานกับน้ำครึ่งแก้วแบบนี้ยกโชว์นิดนึงค่ะ
แน่นอนครับ ครับ ครับ
ยกโชว์เลยนะคะ นี่ได้นะน้ำเป็นสีเหลืองเนาะอ่ะ
มันเป็นสีเหลือง
เดี๋ยวนะคะพี่อุทัยจะทานจริงๆแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเราชมนะคะ
ครับ
ค่ะพี่อุทัยจะทานแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะ
ไม่มีกลิ่นเลย
ค่ะเรียบร้อยแล้วก็เห็นผลจริงๆเนาะพี่อุทัยเนาะตั้งแต่หนึ่งกล่องแรก
เห็นผลจริงๆ ตั้ง ตั้งแต่หนึ่งของแรก
ค่ะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอาการหายปวดแล้ว
ครับ หายปวด
ค่ะโอ
เรื่องข้อ สบายมาก ทุกข้อเข่าข้อศอกอะไรได้หมดแหละ
อ่าโอเคค่ะ
<laughs> ครับ
ก็นี่เป็นการการันตีจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริง ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะ
ครับ
ก็
ใช่เลยครับ
สามารถโทรมาติดต่อปุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ
ครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะ
ครับ ครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะปุ๊กอยู่กับเคสพี่น้องนะคะ ลูกค้าทั้งสองท่านนะคะ ก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ แล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งสองท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะ ประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะ เคยปวดเข่ามาแล้ว แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ แล้วดีขึ้นเนาะอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ แนะนำตัวเองก่อนชื่อที่อะไรคะ
กาญจนาค่ะ
พี่กาญจนาเนาะ
ผมสมพานดำริครับ
พี่สมพานเนาะทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
ใช่ค่ะ พี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ประมาณ สอง ปีอะค่ะ
สองปีนะคะ แล้วก็เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้เนาะค่ะ ก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ตัวนี้ครับ ก่อนทานมีอาการปวดปวดเข่านะครับ
ค่ะ
อ่า เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
อือฮึ
ปวดเข่าแล้วก็ร้าวไปลงขาถึงบั้นเอวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็เลย ดูทาง YouTube ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูลมากินนะครับ
ค่ะ
มันเห็นผลครับ
เห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลำบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่
ครับผม ใช่ครับ คือก่อนจะลุกก็ค่อยๆลุกขึ้น ลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดครับ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นลักษณะ แล้วก็เหมือนหลังแข็ง
อ๋อหลัง
ค่อยๆลุกนี้ แล้วก็เดินไปได้
ค่ะ อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าอ๋อเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะเอ่อยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือลักษณะเนี้ยครับ คือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะ ผมค่อยๆลองลองดูอย่างนี้ครับ
อะฮะ ค่ะมันตึง
ต้องรีบรีบปล่อยคืนห้าวิแค่นั้น
อ๋อมันเป็นยังไงคะอาการ
ครับปวดมาก
ปวดมันตึง
ปวดแล้วก็ตึงแล้วก็ร้าวขึ้นเอว
ร้าวที่หลังอ๋อร้าวถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนน่ะค่ะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
นะครับ ครับ ครับ อาการที่ หน้าขาตึง
ค่ะ
ที่ร้าวลงขามาเอวสามกล่องครับ
อือฮึ สาม กล่อง
อาการเหล่านั้นหาย
หายเลยปก
หายเลยครับ
ทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขว่ห้างได้ปกติ
ได้ปกติอย่างนี้ครับ
เห็นพี่สัมพันธ์บอกว่า อา วิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ?
ครับได้วิ่งได้ด้วยครับ
วิ่งได้ด้วยเนาะ โอ้ เรียกได้ว่าผลลัพธ์มาก ๆ พอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาว
ใช่ ก็เลยบอกกับพี่สาว
อ๋อ ค่ะ แล้วเป็นไงช่วงที่แบบ เอ่อ แนะนำพี่สาว พี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ
มีอาการปวดเข่าค่ะ แล้วก็ปวดบั้นเอว เวลาเรานั่งซักผ้านาน ๆ เนี่ย เวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ย เราต้องตั้งหลักก่อนค่ะ เพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะ
อื ม
เวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแปล๊บ
ค่ะ
ๆ อะค่ะ
อืม ค่ะ แล้ว
ทรมานมาก
ทรมานมาก ก็เล่าให้พี่สัมพันธ์ฟัง
ค่ะ
แล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำ
ค่ะ
ต
แนะนำค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ลองกินดู แต่ว่าเห็นผลนี่
จ้ะ
ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ย อับ อุปทานหรือเปล่า
อืม
มันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะ
อืม ค่ะ แล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ?
โทรบอกค่ะ
อืม
โทรเล่าอาการให้ฟังค่ะ
อ๋อ แล้วพี่สัมพันธ์ว่าไงบ้าง หลังจากที่ได้ยินข่าวว่า โอ้ ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอกเออดีใจกับพี่พี่ด้วยคือ
อืม
อาการที่เคยเป็นอ่ะ มันทรมานมากผมรู้
อืม
อ่าเหมือนกับที่แกเล่าให้ฟัง ก็เลยแนะนำให้กิน
ค่ะ
พอได้ยินแกพูดอย่างนี้ก็ดีใจ
อืม
ดีใจมากๆด้วย
อืมค่ะก็เรียกได้ว่านะคะ
ครับผม
ทั้ง สอง ท่านนะคะ ก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกัน แล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน เกิดจากที่พี่สัมพันธ์ทานก่อน แล้วก็มีการแนะนำพี่สาว พี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่า เอ่อ แนะนำสินค้าให้ ส อ่าแฟนทานด้วย
แฟนค่ะค่ะ
แล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ
ค่ะๆ
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์?
ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะ
อืม อืม หายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
เพราะว่าแกเดิน แกเดินเยอะเดินทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดินเยอะ เดินทำงานเนาะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่า ถ้าถามความประทับใจอะค่ะของพี่ทั้ง สอง ท่านว่า โอ๊ย ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวเนี้ยค่ะ มันช่วยกับอาการไขข้อเสื่อม ปวดกระดูก ปวดเข่าตัวเนี้ยได้จริง ๆ อยากให้พี่แนะนำนิดหนึ่งอะค่ะ ความประทับใจอะค่ะ พูดเลยค่ะ
ครับก็สำหรับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยครับ อ่า ตามที่เคย เคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู
ค่ะ
ความประทับใจนี่ เรียกว่าสุดยอดครับ เหมือนกับที่เราเป็นนี่ ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่ เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับ
อืมค่ะ
ครับผม สำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูดูคลิปนี้แล้วก็ สั่งเลยครับ ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับ เราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับ สุขภาพของเราดูแลเองนะครับ ดีที่สุดครับ
อืมค่ะ
ให้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับ ซื้อเองเลยครับ
อืม น่ารักมาก
ครับผม
ๆ นะคะ นี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่า กินจริงเห็นผลจริง แล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะ แล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กาญจนาอะค่ะ เอ่อ เล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนิดหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่กินแล้วดีจริง ๆ นะคะ ถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวด ปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ย คิดถึงดีบูนนะคะ ของเขาดีจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ น่ารักมาก ๆ นะคะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดี ๆ ทั้ง สอง ท่านนะคะ ก็ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกทับเส้นสามารถที่จะโทรมาปรึกษาบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลย
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราต้องขอตัวไปแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ